เราจะได้มาคุยกันซะหน่อย ทักทายทุกคนด้วยนะครับ ทักทายทุกคนเลยนะครับ เอาล่ะ ทุกคนครับตอนนี้ PP Krit อยู่กับเราที่นี่แล้ว พร้อมไหมครับ ซ้าย ขวา <laughs> แล้วก็ด้านบน ปรบมือดังๆต้อนรับ PP Krit หน่อยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สบายดีไหม พีพีสบายดีไหม
สบายดีครับพี่ครับ
สบายดี วันนี้วันนี้ได้ข่าวว่าไปหลายสื่อหลายช่องเลย เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหม
นิดนึงครับ นิดนึง แต่ว่าก็โอเคอยู่ครับผม
อืม มาพูดถึงเพลงนี้ดีกว่า หลังจากที่เราได้คุยกันไปเพลงแรกแล้วเนาะ ปังมาก ยอดวิวถล่มทลายมาก ตอนนี้กำลังไต่ไป สิบสี่ สิบห้า ล้านวิวแล้วนะครับ ซึ่งแบบ โอ้ยแบบดูแล้วแบบทุกคนก็ชื่นชอบเหมือนเดิม แต่เพลงนี้ปังกว่าเดิม
ปังกว่าเดิม
คือ ปังกว่าเดิม พีพี พี่ดู MV น้องทีแรกนะ สิ่งที่พี่สัมผัสได้เลยนะคือ inner ของเรานะ inner อารมณ์ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างรู้สึกแบบ รู้สึกแบบมันมันกลมขึ้น มันชัดเจนขึ้น แล้วก็รวมไปถึงมันเป็นความ PP Krit มากขึ้นด้วย อันนี้ขอชมก่อนจริงๆ ขอชมก่อน ขอชมก่อน
ครับขอบคุณครับ
ชอบ ชอบมาก PP Krit ครับ เล่าให้ฟังหน่อย ที่มาของเพลงนี้กับ I Do It How You Like It มาได้ยังไงครับ
คือที่มานะครับผมก็ตอนแรกอ่ะพีอ่ะเลือกที่จะเล่า story ผ่าน moment moment หนึ่งที่เป็นประสบการณ์ของพีเองก็คือการได้แบบการได้ไปเที่ยวการได้ไปอยู่กับคนที่เรารักอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะจากเขาไปเลย
อืม
แต่ว่าคราวเนี้ยก็เลยหาคำกันว่า และไอ้ความรู้สึกตรงนั้นน่ะคือเราอยากจะทำอะไรกับเขาหรือเราอยากจะทำอะไรให้เขาหรอ ก็เลยเป็นได้คำมาว่า I do it how you like it คือถ้าณ moment นั้นเราอยู่กับเขาเราก็คงรู้สึกว่าเราอยากจะทำทุกอย่างให้อะไรก็ได้ที่เขาชอบเราอะไรเงี้ยเหมือนกันก็เขาเราอยากจะให้เขาทำอะไรต่างๆที่เราชอบเขาเหมือนกันอย่างเงี้ยครับผม
ในใน moment นั้นน่ะ moment ที่เรารู้สึกว่าอยากจะดึงเขาไว้สักหน่อย อยู่กับเรานานอีกสักหน่อย เหมือนในเพลงที่บอกนะว่าขอ five minutes more ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าครับผม
ใน ในใน meaning นั้นน่ะเอ่อน้องพีพีกำลังกำลังสื่อสารว่าเอ่อในห้านาทีนั้นหรือว่าในช่วง moment นั้นเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่า ประทับใจซึ่งกันและกันแล้วไปต่อได้ หรือว่า just แบบ feeling good หรืออะไรก็ตามมันจบภายใน ห้า นาทีนั้น แล้วก็แยกย้ายกันไป มันอันไหนกันแน่ครับ
มันเป็นคือ five more minutes ใช่ไหมครับ ที่จริงในในใน meaning ที่ที่แบบว่าเราคุยกันใน brief อะไรเงี้ย ก็คือที่จริงอ่ะพี่รู้สึกแค่ว่า
อืม
อยากอยู่กับคนคนเนี้ยอีกแค่ห้านาทีอ่ะแค่นี้แบบแบบแค่นี้ก็พอแล้วอ่ะหมายความว่าคือรู้สึกแค่ว่า
อืม
คือเรารู้สึกได้ว่าเรื่องช่วงเวลาเนี้ยมันจะต้องจบลงแน่ๆ แต่ว่าขอแค่ห้านาที
อ๋อ
แบบเราขอให้แบบเราได้อยู่กับเธอต่อ อีกแค่ห้านาทีก็ได้ feel เนี้ยครับผม
อืม ๆ โอเค ยังไงสุดท้ายท้ายสุดคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามัน The end เนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็ ห้า นาทีนะ มีความสุขด้วยกัน อยู่ด้วยกัน แล้วก็รู้สึกดี ๆ ให้แก่กันและกัน
ครับ
คำถามต่อไป ทำไมต้องเป็นเอิร์ธ ภัทรวี ทำไม ทำไมต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ที่ต้องมาเขียนเพลงให้ ทำทำนองให้ ทำไมครับ?
คืออย่างแรกเลยอ่ะคือพีพีรู้สึกว่า ที่พีเลือกพี่เอิร์ธอย่างเงี้ยเพราะว่า คือพีติดตามผลงานพี่เขามาแบบเยอะมากๆ คือตั้งแต่ฮอร์โมนตั้งแต่พี่เขาเล่นซีรีส์ก่อนที่จะเป็นแบบนักร้องอย่างเงี้ยแล้วจนพี่เขามาเป็นนักร้องซิงเกิลแรก
อืม ใช่ อืม
Sky and Sea คือพี่รู้สึกว่าพี่ชอบ mood and tone ของเขา แล้วพี่ชอบความ
อืม
พี่ชอบความน่ารักในตัวเขาหรืออะไรต่างๆที่เขาเขียนมามันมีความน่ารักเสมอเลยอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันก็เป็นอีก part หนึ่งของพี่เหมือนกันที่พี่รู้สึกว่าเขาน่ารักดีอ่ะแล้วแล้วแล้วเราแบบเรา feel เราเรารู้สึกว่าเราอยากได้เพลงน่ารักน่ารักด้วย แต่เราอาจจะปรับมาให้มันเป็นสไตล์เราด้วยอย่างเงี้ยครับผม
อืม ตอนได้คุยกับเอิร์ธครั้งแรก คุยยังไงครับ มีใครไปคุยครับ เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ?
ก็ที่จริงก็จะมีพี่จากทีม Nadao Music นี่แหละค่ะผมก็เข้าไปคุยด้วยแล้วเราก็เล่าเรื่องของเราให้เขาฟังว่า จริง ๆ แล้วอ่ะพี่คือพี่อยากจะได้ story ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเพลงอ่ะพี่ไม่ fix เลยพี่อยากให้พี่ลองลองไป explore อะไรของพี่ดูก่อน แต่ถ้าให้พี่ส่ง reference ก็จะประมาณนี้นี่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 นะครับพี่ไม่อยากได้เร็วไป เพราะว่าหนูอะไรประมาณนี้ครับผมเราเราก็จะอธิบายคร่าวๆให้เขาฟังทั้งหมดว่าจริงๆแล้วเราอยากได้อะไรนู่นนี่ซึ่งพี่เขาก็คือน่ารักมากๆ แล้วเขาก็ เขาเหมือนเขาเหมือนทำทำตามแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาทำตามเขาทำเกินกว่าโจทย์ที่เราให้เขาไปอีกอย่างเงี้ยครับ
อืม ทำงานกับเอิร์ธเป็นไงครับ โก๊ะ ๆ ไหมครับ โก๊ะ ๆ กัง ๆ ไหมครับ?
โกโก้เก๊ๆนิดหน่อยฮะ
<laughs>
อาจ
แต่ว่าเอิร์ธแต่ว่าเอิร์ธ
อาจจะมีแบบบางจังหวะที่แบบฮะอย่างเงี้ยนิดหน่อย
เออ แต่สุดท้ายแล้วเพลงออกมาดีมาก ๆ เลย หลาย draft ไหมครับ กว่าจะได้ final ออกมาแบบนี้ครับ น้องพีครับ
ก็ที่จริงหลายหลาย draft อยู่ครับผมก็บางครั้งมันเป็นเรื่องของจังหวะดนตรีด้วยที่แบบอันแรกสุดอาจจะเร็วไปหรืออาจจะแบบปรับลงมาอาจจะช้าไปอันนี้ก็เรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องเนื้อเพลงที่ปรับกันเพราะว่าบางคำมันอาจจะไม่เข้าปากพี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ช่วยช่วยกันปรับครับแล้วก็แต่ว่า
อืมๆ อือ ๆ ๆ ๆ
happy มากแล้วพี่เขาก็คือแบบคือไม่ว่าเขาจะปรับมากี่ draft นะตั้งแต่ draft แรกพี่รู้สึกว่ามันเพราะทุกอันเลยครับผมแต่เราพยายามปรับให้มันให้มันเป็นตัวเราที่สุดอย่างเงี้ยครับผม
อือ ๆ ๆ จนสุดท้าย พอพีได้ draft สุดท้ายมาแล้ว Final Cut เรียบร้อย รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจมากที่จริงการที่พีไปได้ draft สุดท้ายมาเนี่ยคือพีไปอยู่บ้านพี่เอิร์ธเลยแล้วก็ไปนั่ง้
โอ
ใช่แล้วก็ไปนั่งทำด้วยกันปรับคำนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆกันพอเป็น draft สุดท้ายปุ๊บก็ขึ้นไปอัดไกด์เลยครับผม
งั้นแสดงว่าแสดงว่าการทำงานครั้งนี้ทำให้เรากับเอิร์ธสนิทกันมากขึ้นเนาะถูกไหมครับได้แบบรู้ใจรู้ใจกันมากขึ้น
ก็ก็ถือว่าก็ก็สนิทกันมากขึ้นครับเพราะว่าจากแรกเลยก็คือเราเราไม่เราเริ่มต้นจากการที่แบบพี่ไม่ได้รู้จักพี่เอิร์ธเป็นการส่วนตัวเลยจนได้มาทำงาน
อืม ครับ
process ด้วยกันคือเหมือนได้มีเวลาด้วยกันแบบช่วงหนึ่งเลยอะครับสามสี่เดือนเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
โอ้ยนี่ถือว่าดีมากแล้วงานออกมาดีมากน่ารักมากแล้วที่สำคัญคือถึงแม้จะเป็นเอิร์ธ produce เอิร์ธแต่งเนื้อร้องทำนองก็ตามแต่พอพีร้องแล้วอ่ะมันไม่นึกถึงเอิร์ธเลยอ่ะคือไม่นึกถึงเอิร์ธเลยอ่ะคือมันแต่พอเรามารู้เอ้าเพลงนี้เอิร์ธแต่งเลยเนี่ยคือแบบเหมือนเหมือนเอาสไตล์ของตัวพีพีเองเนี่ยมากลายเป็นเพลงนี้แบบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวถือว่าทำออกมาได้ได้ยอดเยี่ยมมากแล้วก็หลายต่อหลายคนก็ชื่นชมมาก
ขอบคุณครับ
ใน MV เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันเพลงปล่อยมาทุกคนถูกใจทุกคนชื่นชอบ MV ออกมายิ่งปังเข้าไปใหญ่เลยนะครับมิวสิกวิดีโอถามก่อนทำไมต้องเป็นอเล็กธีรเดชครับเพราะว่า
เพราะเขาคือ number one และพี่รักเขา
เดี๋ยว number one ของใคร
ไม่ไม่ไม่ก็คือที่จริงอะครับก็คือรู้จักรู้เห็นเคยเห็นพี่อะไรอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆเราก็ดู
อืมอืม ครับ
ติดตามละครพี่เขามาตลอดอย่างเงี้ยครับผมแล้วรู้สึกว่าถ้าได้พี่เขามาเล่นเนี่ยมันอาจจะเป็นเคมีใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเลยเพราะว่าตัวพี่เองพี่ต้องบอกก่อนว่าพี่ประสบการณ์น้อยมากๆเนาะในการที่จะแบบเล่นกับใครอะไรเงี้ยครับผม
ครับ อืม อืม
คือไม่กี่คนเองแล้วพอมา MV เนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่อยากได้คนที่ ที่โตกับพี่ด้วยแล้วก็ให้ให้สามารถให้เคมีใหม่ๆกับพี่ได้ด้วยอยากให้งานมันใหม่ขึ้นด้วยครับผมก็เลยเป็นพี่อเล็ก
อืม ยากไหมครับทำงานกับอเล็กธีรเดชเป็นไงบ้าง
ก็ที่จริงพี่
ตื่นเต้นไหมหรือหรือหรือเกรงไหมพีพีเกรงไหมครับ
ที่จริงพี่เขาไม่ไม่ทำให้พี่รู้สึกเก่งเลยนะครับเพราะว่าพี่รู้สึกว่าทำงานกับพี่เขาพี่เขาเป็น professional มากๆเรื่องงานคือคือเราพูดได้เลยว่าพี่เขาเก่งมากๆอยู่แล้วส่วนส่วนอีก
อืม
part หนึ่ง part ที่เราเจอเขาครั้งแรกอะไรเงี้ยประสบการณ์ที่เราได้เจอเขาพี่รู้สึกว่าพี่เขาน่ารักมากเขาให้เกียรติพี่มากแล้วเขามีความเป็นสุภาพบุรุษมากๆครับ
มันมีหลายซีนมากๆเลยน้องพีที่ที่ใกล้ชิดกันแล้วก็มันต้องใช้ต้องใช้ feeling ต้องใช้อารมณ์แล้วก็ต้องใช้ความรู้สึก
มันเป็นมุมกล้องพี่ มันเป็นมุมกล้อง มันไม่ได้ชัดมันไม่ได้ใกล้กัน
ถ้าพีพีจะพูดขนาดนี้แล้ว
ครับผมครับผม
พี่ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
<laughs> ครับผมต่อต่อได้เลยครับ
ไม่ ไม่ไม่ไม่แต่ว่าแต่พี่ชอบพี่ชอบ feeling คือคือมันมองได้จากจากสายตาของทั้งคู่เนาะจากสายตาของทั้งคู่คือ พี่อเล็กอะเขา professional อยู่แล้ว แต่สำหรับพีพีอ่ะพี่พี่รู้สึกว่าสิ่งที่อเล็กถ่ายทอดมาให้พีแล้วพีเล่นต่อเนี่ย คือมันแบบคือมันปังมาก ตอนที่เข้าฉากใกล้ๆกันเนี่ย มีมีอะไรหลาย take ไหมครับลำบากจงลำบากใจอะไรบ้างไหมครับ หรือว่ายังไงสำหรับพีนะอเล็กไม่ต้องพูดถึงอเล็กเขา professional อยู่แล้วสำหรับเราครับ
ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากใจครับผมดีใจด้วยซ้ำที่ได้ทำงานกับพี่เขาแล้วก็ถามว่าหลาย take ไหมที่จริง ที่จริงพอเราเห็นเขาเป็น professional มากๆอย่างเงี้ยพี่พี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ก็ต้องทำให้ได้แบบที่เขาทำบ้างที่จริงที่จริงหลายๆซีนอย่างเงี้ยไม่ไม่กี่
อืม
take เองครับอย่างละสอง take สาม take แค่นี้เลยมากสุดสาม take เพราะว่าเหมือนตัว
อืม อืมอืม
MV อ่ะคือมันเล่าเป็น mood and tone อยู่แล้วมันมันเป็นการตัดสลับเยอะๆมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยต้องมีซีนต่อๆไปอีกเยอะเลยก็เลยก็เลยไม่ได้ถ่ายกันหลาย
อืมอืม
take มากครับแต่ว่าตัวเล็กก็พยายามที่จะที่จะ
อืม
professional ให้ได้เท่าเขาครับผม
มันดีมันดี MV นี่เต็มสิบไม่หักเหมือนที่เหมือนที่พี่ๆหลายต่อหลายคน react มาเยอะมากแล้วพีทพลบอกเลยพีทพลนี่บอกเลยเต็มสิบไม่มีหักสักแอะเดียวนะครับคือชอบมากพี่ๆครับถามเรื่อง costume หน่อย
ได้
เสื้อผ้าต่างๆหรือว่าจะเป็นการดีไซน์อะไรก็ตามเนี่ยเอ่อเป็นการ create กันร่วมกันระหว่างพีพีกับใครบ้างครับหรือว่างานนี้พีพีแบบ เลือกเองทั้งหมดที่จะเป็นแบบนี้ครับ
ก็จะมีกลุ่มแยกเลยครับที่จริงเป็นการ create ระหว่างพี่พี่บอสพ่วงกับแล้วก็สไตลิสต์ที่ชื่อพี่บอลครับผมก็
อืม อืม
ช่วยกันทำสามคนตรงนี้คืออย่างพี่บอสอย่างเงี้ยเขาไปคิด story มาเสร็จปุ๊บพอเขาไปคิด story มาที่มันลิงก์กับเรื่องราวของเราเอาเรื่องราวของเราไปต่อยอดมาเนี่ยเขาก็มองเห็นภาพอะไรตอนแรกอะพี่รู้สึกว่าตัวพี่เองอะ ก็อยากไปถ่ายแบบ พูลวิลล่าสบายๆเย็นๆ พี่บอสก็คือคิดมาเป็นทะเลทรายอ่ะ พอ พอเป็นทะเลทรายอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะมันใหม่ดีเราเราก็สนใจด้วยพอเป็นทะเลทรายมันต้องชุดอะไรคือพอคิดถึงทะเลทรายพี่อะคิดถึงความเป็น
เออ
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ฝั่งแบบเทิร์นพี่คิดถึงตรงนั้นพี่คิดถึงยีนพี่คิดถึงแบบ
อืม อืม
เอ่อเสื้อวินเทจต่างๆอะไรเงี้ยอ่ะเราก็ให้การบ้านตรงนี้กับสไตลิสต์สไตลิสต์เขาก็ทำตีกลับมาให้เราเราก็มานั่งเคาะกันดูตอนแบบว่าแบบเราจะเพิ่มอะไรได้บ้างเราจะ เราจะทำยังไงกับไอ้ตรงนี้ดีอะไรเงี้ยคืออย่างเรื่องผ้าคลุมอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าแบบ พี่อยากมีชุดคลุมที่เป็นยีนอย่างเงี้ย แล้วก็ยืนอยู่กลางทะเลทรายเขาก็เอามาให้แล้วก็แบบมี fur แถมมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ก็ช่วยๆกันคิดสามคนเนี้ยครับผมก็มีกลุ่มแยกกันเลยแบบว่าชื่อกลุ่มว่าชุดลับ
แต่ละชุดอ่ะพี่แต่ละชุดที่มันถูก present ออกมาผ่านมิวสิกวิดีโอมันกลายเป็นชุดที่แบบ ทุกคนที่อยู่ในวงการที่ได้ดูเนี่ยต่างอยากจะใส่ชุดนั้นของพีมากๆนะไอชุดที่ ชุดที่หนูคลุมอ่ะแล้วก็มี fur นิดหน่อยอ่ะ พี่เขื่อนเขาจองแล้วนะ พี่ พี่ พี่เขื่อนบอกชุดนี้อยากใส่มากจองแล้วเรียบร้อยตอนนี้คนในวงการหลายต่อหลายคนได้ดู MV คือ พี่กดดันไหมเพราะว่า MV แรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันมีทั้งหมดห้าชุดห้าสไตล์ห้าแบบและแต่ละชุดคือมันปังมากๆแล้วพอมา MV นี้เนี่ยทุกคนก็คาดหวังจะได้ดูความเป็นสไตลิสต์ดูความ create ของไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นใดๆก็ตามกดดันไหมครับที่จะต้องมาแบบแฟชั่นต่อเนื่องจาก MV ที่แล้ว
ก็ที่จริงกดกดดันนะครับผมตัวพี่เองพี่ก็ต้องทำการบ้านด้วยพี่ก็ต้อง
อืม
พยายามหาอะไรที่มันแตกต่างพยายามหาอะไรที่มันใหม่คือไม่ได้ใหม่สำหรับสำหรับวงการไม่ได้พูดตรงนั้นนะครับหมายความว่ามันใหม่สำหรับตัวพี่เองด้วยที่พี่ตัวพี่เองพี่ยังไม่เคยได้ลองได้ลองได้ไม่เคยได้
ถูก อืม อืม
explore ตรงนั้นเลยเราก็ต้องไปทำการบ้านตรงนั้นมาส่วนพี่สไตลิสต์อย่างเงี้ยคือต้องต้องต้องขอบคุณเขาจริงๆเพราะว่าตัวพี่เขาอะก็ทำการบ้านไม่แพ้กว่าเราเลยคือเราสองแบบสามคนที่ที่พูดมาเนี่ย คือช่วยๆกันคิดเรื่องชุดเยอะมากๆ คือ
อืม
คนหนึงก็จะมองภาพในเป็นในลักษณะ visual เนาะเพราะเขาเป็นผู้กำกับใช่ไหมครับ อย่างพี่บอสอย่างเงี้ย
อ่า
จะบอกเราได้ว่าตรงนี้ไปวางตรงนี้หรือตรงไหนเขาอาจจะไปคิดมุมที่มันเหมาะกับชุดเรามาด้วย ตัวพี่สไตลิสต์เขาก็ต้องทำการบ้านผ่านการที่ว่าแบบเราให้โจทย์เขาไปเขาไปตีความว่ามันว่ายังไงแล้วก็ส่งกลับมาหาเราก็ค่อยๆค่อยๆตบๆกันนะครับผมให้มันให้มันพอดีที่สุดครับ
หนึ่งเรื่องอะที่ไม่ถามไม่ได้เลยนอกจากชุดนอกจากดีไซน์แล้วนะครับเรื่อง tattoo tattoo นี่มายังไงครับคือพี่จะบอกพี่ยังไงดีอะ ถ้าเกิดมีคนไปสักแบบนี้จริงๆอะ สวยมากนะคือพี่บอกเลยว่า ถ้าเกิดมันไปอยู่บนหลังของน้องพีจริงๆอะคือมันสวยมากมันมายังไงขอ reference ที่มาของรอยสักนี้หน่อยสิครับว่ามันมี meaning ยังไงบ้าง
คือรอยสักเนี่ยครับผมมันเกิดจากการที่ชุดที่เป็นชุดเนี่ยครับที่เป็นตัว X เนี่ยใช่ไหมครับ
อืม
คือตัวตัวพีเองพอพีเห็นชุดคือพีอะส่งชุดนี้ให้พี่สไตลิสต์เลยบอกว่าพีว่าชุดเนี้ย work แล้วก็เหมาะกับ MV เราในซีนนี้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  เขาก็บอกเออก็จริงดีนู่นนี่แต่ตัวพีเองพอพี่เห็นพี่รู้สึกว่าหรือพี่ควรมี detail อะไรบางอย่างที่ที่อยู่ในชุดนี้พี่ก็เลยคิดถึงรอยสักตรงนี้ตอนแรกพี่คิดถึงตรงนี้ครับผม ให้ให้มันให้มันเว้าลงมาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แต่พอวัน fitting จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราลองมาดูกันว่าแบบอ่ะถ้าสมมุติมันมีแปะตรงนี้จริงๆมัน work ไหม เรารู้สึกว่ามันมันอาจจะดูรกเกินไปเพราะว่าเหมือนซีนนั้นอะแล้วแล้วมันเป็นซีนท้ายวันด้วยครับคือรอยสักเนี่ย
อืม
คือพี่พี่ต้องการให้มันเหมือนจริงที่สุดมันก็คือเป็นการ paint เอาซึ่งเวลาการ paint เงี้ยเรามันโดนเหงื่อเราโดนเสื้อผ้าที่เปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะ fade ออกไปใช่ไหมครับ
ถูกอืม
ก็เลย ก็เลยคิดแล้วว่าอ่ะงั้นรอยสักอ่ะพี่ว่าเอาไปเสริมในชุดอื่นหรือเพิ่มลุคไปเลยดีกว่าถ้าจะมีมันอะไรเงี้ยพี่ก็เลยคิดถึงรอยสักที่คอ
อืม
พอคิดถึงรอยสักที่คอที่เป็น choker อย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจะเพิ่มความใหม่ไปพี่รู้สึกว่าคอตรงเนี้ยมันต้องลามไปถึงด้านหลังแต่แต่ที่จริงถ้าสมสมมติคนดูจริงๆอ่ะที่จริงมันก็ยังมีตรงเอวตรงนี้อยู่ที่มันมาจากด้านหลังแล้วลามไปที่เอวตรงนี้เพิ่มด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม อื อ ๆ ๆ ๆ
แต่เรื่องลายอะไรเงี้ยตัวพี่บอสกับพี่บอลอ่ะเขาช่วยกันคิดว่าที่จริงแล้วมันควรเป็นลวดลายอะไรเขาตอนแรกพี่รู้สึกว่าว่าเออมันควรเป็น choker ที่ลงไปที่หลังอะไรเงี้ยเขาก็ไปต่อยอดเอาเขารู้สึกว่าคือเขาอยากให้มันลิงก์กับความเป็น western ความเป็นแบบเสื้อวินเทจที่เราใส่ด้วยเขารู้สึกว่าลายหนามมาดูดูเหมาะที่สุดพี่ก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อืม
ก็หนามก็หนามครับ
มีคน มีคน เอ่อ พูดถึง meaning ของรอยสักนี้หลายคนพอสมควรบอกว่า มันเป็นการผูกมัด มันเป็นการรั้งไว้ มันเป็นการอะไร จริง ๆ แล้ว เอ่อ จะคิดแบบนั้นก็ ก็ไม่ผิด เพราะว่ามันอยู่ที่คนตีความ ถูกไหม มันอยู่ที่คนตีความ แต่ว่าสำหรับตัวของพีพีเองแล้วเนี่ย เหมือนคิดกับหลายต่อหลายคนรวมกันว่า มันควรจะเป็นลวดหนามเพื่อให้เข้ากับธีมที่เราวางไว้ อย่างงี้ใช่หรือเปล่าครับ?
คือมันเข้ากับธีมด้วยครับผมแล้วก็ไอความลวดหนามเนี้ยก็คือมันมี meaning ของมันอยู่แล้วด้วยคือคือมันมองได้สองแบบจริงๆที่จริง
อืมๆ
หลายคนจะมองยังไงคือก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่ผิดนะใช่คือตรงนี้คือแล้วแต่คนจะตีความเลยแต่ว่าอย่างที่ตัวพีเองกับพี่บอสคุยกันหรือว่าพี่บอลอย่างเงี้ยครับผมที่ทำ
ใช่
styling ก็คือพยายามหาความลงตัวความสวยงามที่มัน balance และมีความหมายไปในตัวด้วยครับผมก็ก็อย่างที่ทุกคนตีความกันครับ
พีพีสิ่งหนึ่งนะที่ ที่พี่มองว่า MV เนี้ยมัน มันประสบความสำเร็จ เนื่องจากว่า กลายเป็นว่าตอนนี้สิ่งที่พีพีถ่ายทอดใน MV เนี้ย ในความรักแบบนี้ ใน feeling ของเมโลดี้ที่เป็นเพลงแบบนี้เนี่ย มันถูกเปิดกว้างขึ้นเยอะมากๆเลย หลายต่อหลายคนรู้สึกดีใจที่มีนักร้องหรือศิลปินที่ทำอะไรแบบนี้อย่างเต็มร้อยเต็มที่ แล้วก็ แล้วก็ไม่มีคำว่ากักอ่ะ คือใส่เต็มมีเท่าไหร่ใส่หมดเลย ตอนนี้น้องๆหลายคนชื่นชอบมาก คนในวงการหลายต่อหลายคนดู MV เพลงนี้แล้ว ยิ่งชื่นชอบ พีพีเข้าไปมากกว่าเดิมอีก อยากบอกอะไรพวกเขาเหล่านั้นไหมครับ
อยากขอบคุณทุกๆคนแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆในวงการ Fanclub อยากขอบคุณครอบครัวตัวเองเพื่อนๆด้วยคนรอบตัวพี่พี่รู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้มันไม่ได้มาจากพี่คนเดียวด้วยมันมาจากทีมงานมันมาจากคนทุกคนที่เขา support พีและส่งกำลังใจให้พีให้พี่รู้สึกว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันมันมันดีนะมันมันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่แบบใหม่แล้วมันเป็นสิ่งที่พี่ไม่เคยลองด้วยพี่รู้สึกว่าพี่ดีใจมากๆที่พี่มีคนรอบตัวเหล่านี้มีมี
อืม
Fanclub ที่รักพี่แบบนี้พี่มีพี่ๆในวงการที่เอ็นดูพี่ขนาดนี้ครับผมพี่รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ใหม่ ดี แล้วที่สำคัญไม่ผิด พี่อะดีใจมากๆด้วยนะที่แบบ เห็นพีโตขึ้นโตขึ้นในแต่ละเพลงนะครับ แล้วก็อย่างวันเนี้ยถึงแม้ว่าตัวเองจะสภาพร่างกายไม่พร้อมก็ตาม แต่ถ้าเกิดพี่ไม่ได้สัมภาษณ์พีวันนี้นะ พี่จะไม่ได้ไม่รู้จะสัมภาษณ์วันไหนอีก เพราะฉะนั้น พี่พยายามจิบน้ำมะนาวมาตลอดทั้งวัน พีพีครับ แน่นอนว่าในห้องของ
ครับ
MUN forward เนี่ย เราจะมีถามเร็วตอบเร็ว สิบ คำถาม
ได้
พีฟังคำถามแล้วพีลองตอบดูแบบไม่ต้องคิดนะครับ ถามแล้วก็ลองตอบดูว่า เอ๊ะคำตอบแรกของเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ลองดูนะ ทุกคน
ได้ได้
ทุกคนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มคำพูดติดปากของพีพีคือ
อะไรแบบเนี้ย
สามคนในนาดาวที่น่ารักที่สุด หนึ่ง
พี่โอบ
สอง
บิวกิน
สาม
เอ่อ ปอน
ย้อนเวลากลับไปอายุ สิบสี่ จะทำอะไรครับ อายุ สิบสี่
อายุสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่จะจะไปเรียนเมืองนอก
บอกรัก Fanclub ด้วย acting สามท่าครับ ท่าที่หนึ่ง เริ่ม
คลาสสิก
ท่าที่สอง เริ่ม ท่าที่สาม เริ่ม
ได้บอกรัก
สามสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก่อนออกจากบ้านคืออะไรครับ สามอย่างครับ หนึ่ง
เอ่อ กุญแจรถเอ่อกระเป๋า
สอง สาม
เอ่อ โทรศัพท์
น้ำหอมที่ฉีดมาวันนี้กลิ่นอะไรครับ
ดอกไม้ครับ
ระหว่างพี่บูบูกับน้องเรเชลใครน่ารักกว่ากัน เออ
หนูน่ารักสุด
ความรักสำหรับพีพีคืออะไรครับ
ความรักสำหรับพี่พีคือการให้ครับ
หลังจบไลฟ์นี้สิ่งแรกที่จะทำคือ
ชี
ไปไปฉี่ก่อนไหม สุดท้ายขอหนึ่งเพลงที่ถ้าเกิดไม่ฟังจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องครับ นั่นก็คือเพลง
I do it how you like it ครับ
ดีใจที่ได้คุยกับน้องวันนี้นะครับ แล้วก็ดีใจที่น้องโตขึ้นในทุกๆวัน ถึงแม้ว่าเราจะสัมภาษณ์กันคราวที่แล้ว และเราสัมภาษณ์กันคราวนี้โควิด สิบเก้า ยังไม่หายไปจากเราสักที เรายังไม่ได้สัมภาษณ์ตัวเป็นๆกันสักที แต่วันไหนวันหนึ่งโอกาสได้ เดี๋ยวเราต้องได้เจอกันแน่นอนนะครับ พีพีครับสุดท้ายเพลงนี้ครับ
ครับผม
I do it how you like it อยากฟังท่อนฮุกแบบสดๆ เป็นของขวัญให้กับแฟนๆ สองพัน สามพัน กว่าคนนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลยครับผมโอเคครับก็ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่าถ้าเธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหมขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้ I do it how you like it
เหมือนเปิดจาก Joox เมื่อกี้เลยอ่ะ
ก็คือผมเปิดจากซื้อแต่ว่าแบบเป็น
พีพีครับฝากสุดท้ายหน่อยสิครับเอ่อตอนนี้ใน Joox เนี่ยก็จะมีทั้ง Fanclub ของบ้านพีพีเองนะครับ แล้วก็มีแฟนๆจาก MUN forward ที่เชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงยังมีคนอื่นๆ คนใหม่ๆที่เข้ามาใน Joox ตอนนี้ แล้วก็มาเห็นเราสัมภาษณ์กัน ฝากเพลงนี้ให้กับทุกคนหน่อยสิครับ ก่อนที่เราจะบ๊ายบายกันไป เชิญครับ
ครับผมก็ยังไงพี่ฝากทุกคนนะครับฟังเพลง I Do It How You Like It ด้วยนะครับผมก็สามารถฟังได้ที่สตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับแล้วก็ใน Joox นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากไปดู MV กันนะครับที่ YouTube Channel Nadao Music นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับอยากฝาก MUN forward ไปด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วง เปิดทุกวันอยู่แล้วเลย วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ขอบคุณ PP Krit ด้วยวันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเอ่อคือเพลงนี้พี่ว่ายังไงมันมันทำงานของมันเองได้ได้สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่แค่ว่าเอ่อมันจะยังไงต่อเท่านั้นเอง ส่วนเพลงอื่นๆ เพลงต่อๆไป มีมาเมื่อไหร่ เรียนเชิญบ้าน MUN forward อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับผมเดี๋ยวบินไปเชียงใหม่ครับ
เอ้ย วันนี้ขอบคุณ PP Krit ด้วยนะครับปรบมือดั
ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
งๆขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ ขอบคุณ PP Krit นะครับ น่ารักมากๆ